โรงเรียนอนุบาลสมัยนี้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาการแก่เด็ก แม้ว่าโรงเรียนอนุบาลทั้งของรัฐและเอกชน ต่างจัดการศึกษาโดยอิงหลักสูตรแกนกลาง ปี 2546 แต่ก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนหลักสูตรให้เหมาะสมตามแนวทางของโรงเรียนตนเองได้ โดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาลเอกชนที่มีชื่อส่วนใหญ่ เน้นการอ่านออกเขียนได้ มากกว่าโรงเรียนของรัฐทั่วไป ที่เน้นการเตรียมความพร้อม และการเรียนรู้บูรณาการผ่านการเล่น
คุณไม่มี 3D ไม่มี iPad คุณก็ชี้ให้ลูกดูนกอุ้ยลูกดูนกอุ้ยดูนั่นอันนั้นนะมะม่วงมะม่วงอุ้ยหมามาแล้วลูกแมวเหมียวเหมียวทุกอย่างรอบตัวคือของเล่นและวิธีเล่นและการแสดงความรักที่เราแสดงให้เด็กได้เสมอ ของทุกอย่างเป็นของเล่นได้ขออย่างเดียวอย่าให้มันอันตรายสำหรับเด็กนะคะ
ทั้งที่การเรียนรู้ในช่วงปฐมวัยมีความสำคัญ แต่ในสังคมไทยก็ยังมีเด็กที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมในชั้นอนุบาลก่อน ไม่ว่าด้วยปัญหาทางด้านการเงินหรือนโยบายรัฐ อาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำในการเข้าเรียนชั้นประถม หรือถึงขั้นส่งผลกระทบต่ออนาคตของเด็กที่ไม่มีโอกาสได้เข้าโรงเรียน
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สมองกำลังพัฒนาสูงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นช่วงวัยที่ถ้าเราดูแลเด็กส่งเสริมเด็กได้อย่างเหมาะสม ตรงนี้มันก็จะช่วยให้เด็กพัฒนาได้อย่างเต็มที่นะคะ
อนุบาล 3-6 ปีเนี่ยเป็นวัยที่เด็กมีพัฒนาการเร็วและก็ก้าวหน้าเร็วมากไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายด้านการรับรู้การเรียนรู้การให้เหตุผลความจำภาษาพัฒนาการทางสังคมต่างๆช่วงนี้เด็กจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นและจะไวนะคะจะถือว่าไวมาก
เช่นเดียวกับการวิจัยของลอร่า อี เบิร์ก ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ ที่ระบุว่าเด็กอายุ 2-6 ขวบ อยู่ในวัยที่จะพัฒนาความคิดและภาษา การเรียนรู้ การควบคุมตนเอง และการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน อีกทั้งจอห์น ดับเบิลยู ซันทร็อก ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเท็กซัส ก็ระบุในงานวิจัยว่า การที่เด็กได้เข้าเรียนชั้นอนุบาลทำให้มีพัฒนาการทางด้านสังคมและสติปัญญา แต่พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ปี 2542 กำหนดให้เด็กไทยได้รับการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี คือ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยไม่ได้รวมการศึกษาชั้นอนุบาลเป็นภาคบังคับด้วย
การที่เราจะไปบังคับแล้วให้ทำเหมือนกันทุกโรงเรียนเลยเนี่ย มันก็จะไปขัดกับเรื่องของการส่งเสริมความเป็นเลิศหรือ excellence นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่า คุณจะต้องไม่ต่ำกว่านี้ ก็คือเรากำหนดมาตรฐานความพึงพอใจขั้นต่ำนะ เด็กเข้าไปคุณต้องได้รับการเตรียมความพร้อมเรื่องนี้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 เนี่ยเราจะกำหนดอย่างนี้
ข้อมูลจากองค์การยูเนสโกปี 2554 ระบุว่า ประเทศไทยลงทุนทางด้านการศึกษามากเป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศกานา อีกทั้งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ก็ชี้แจงว่า มีงบประมาณที่เพิ่มขึ้นทุกปี สำหรับปี 2558 มีเงินลงทุนอยู่ที่ 500,000 กว่าล้านบาทในด้านการศึกษา โดย 80% เป็นงบการจ้างบุคลากร แม้โรงเรียนอนุบาลของรัฐและเอกชนจะมีงบอุดหนุนทางการศึกษาจากรัฐ แต่ก็ยังถือเป็นจำนวนที่น้อย ส่วนที่เหลือโรงเรียนจึงต้องเรียกเก็บเอง โรงเรียนสาธิตละออุทิศ โรงเรียนอนุบาลแห่งแรกของประเทศไทยให้ข้อมูลว่า การเข้าเรียนอนุบาลหนึ่งมีค่าเทอมอยู่ที่10,000 กว่าบาท รวมกับค่าแรกเข้าอีก รวมเป็น 20,000 กว่าบาท ขณะที่โรงเรียนอนุบาลของเอกชน มีทั้งที่รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาล และที่เรียกเก็บเอง 100% อยู่ที่ 7-8 หมื่นบาทขึ้นไป
แน่นอนต้องเหลื่อมล้ำอยู่แล้วถูกไหมคนมีสตางค์ในสังคมเราก็รู้สึกว่าจะมีทางเลือกเยอะเพราะจริงในเรื่องของการดูแลเด็กเนี่ยแน่นอนพ่อแม่ทุกคนย่อมหวังที่จะให้ลูกเนี่ยได้สิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเรารู้ว่าอะไรดีเราก็ต้องจัดให้แต่ทีนี้โอกาสในสถานะทางเศรษฐกิจหรือพื้นฐานครอบครัวเนี่ยในการที่จะส่งเสริมเด็ก มันมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีกำลังเยอะเนี่ย ก็ส่งเสริมได้เยอะ
นอกจากนี้การเข้าศึกษาในโรงเรียนอนุบาลใช้วิธีการจับฉลากและสมัครเข้า ในขณะที่เมื่อต้องเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ใช้วิธีการสอบเข้า หากพื้นฐานช่วงอนุบาลที่ผ่านมาไม่เท่ากัน การสอบเพื่อให้ได้เข้าเรียนชั้นประถมจึงแตกต่างกัน ซึ่งจะส่งผลต่อการเรียนในระดับที่สูงขึ้นไป
ถามว่าการศึกษาอนุบาลถ้าเราสามารถจัดให้ได้แล้วจัดให้ดีเนี่ยมันก็จะช่วยเด็กของเราเนี่ยเตรียมพัฒนาการของเขาเนี่ย ให้เขามีศักยภาพเนี่ยที่ดี
ตอนนี้การศึกษาภาคบังคับเนี่ยกฎกระทรวงบอกว่าเริ่มนับตั้งแต่ป.1 ถึงม.3 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นพ้องต้องกันอันนี้ก็ต้องผ่าน สมาคมโรงเรียนอนุบาลปฐมวัยอะไรต่างๆเนี่ยเขา พี่จะพยายามไปกระตุ้นเขา ว่าให้ไอ้ตรงนี้เป็นการศึกษาภาคบังคับด้วย
หากสพฐ.สามารถผลักดันเรื่องการศึกษาชั้นอนุบาลเป็นการศึกษาภาคบังคับสำเร็จขึ้นมาได้ ความเหลื่อมล้ำตอนเข้าเรียนชั้นประถมหนึ่งอาจลดลงได้บ้าง และเป็นนโยบายที่ให้สิทธิขั้นพื้นฐานที่เท่าเทียมแก่เด็ก มากกว่าการสงเคราะห์เด็กในฐานะผู้ด้อยโอกาส